แกทำการบ้านคณิตเสร็จแล้วยัง
ทำเสร็จแล้วแต่เราไม่มั่นใจสองข้ออะ
มาเดี๋ยวเราช่วยสอน ก็ตรงนี้นะต้องมาขยายตรงนี้ต้องมา
อ๋อ
อ่าใช่ใช่แล้วก็
เฮ้ยการบ้านเสร็จยังเหรอมาลอกหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ได้นะทำไมไม่ทำเอง
เฮ้ยบอกให้เอามาก็มาดิ
เออแค่เนี้ย
แล้วตอนสอบก็ทำไม่ได้สิเอามาเลย
เฮ้ยบอกให้เอามาก็มาดิ
เออแค่นี้ก็จบเดี๋ยวเล่นเกมที่เป๋งเลย
มึงว่าไหมไอ้ลำแม่งโคตรน่าหมั่นไส้เลยว่ะ เอาแต่เรียนถึงไหนไม่รู้
เออใช่ว่าไปแกล้งมึงหน่อยดีกว่า
เออแล้วเราจะแก้กันยังไงวะ
ไปดักรอแม่งที่หน้าห้องน้ำดิผมจะสอนให้รู้จักความสุขเอง
เข้าท่าอยู่วะ
ไป
ไปเออไป
เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยหยุดนะเดี๋ยวจะสอนให้รู้จักว่าความสุขมันเป็นยังไง
ไป ไป อ่ะไปไปไม่เอาอ่ะเหม็นก็เหม็นไปไม่เอา
รู้เพื่อน
ไม่เอาเอา
Five minutes later.
เฮ้ยก็ไม่แย่นี่หว่าแม่ง มีควันออกมาด้วยสนุกดีกูขออีกได้ปะ
บอกแล้วไม่เชื่อ ว่ามึงวันเอาแต่เรียนอ่ะลองดูดมั่ง
เออเรียนไปแม่งก็ปวดหัวว่ะขออีกได้ปะ
อ่ะกูให้อีกตัวนึง
ขอบคุณมากเพื่อน
ไปดูบุหรี่เอาไป
โอ้ยทำไมการบ้านข้อนี้มันยากจังเนี่ย เครียดเว้ย ไอ้พวกนี้เอาบุหรี่มาให้สูบนี่หว่า ก็ไม่แย่นี่หว่า
นี่แกของตาดำๆขึ้นปะเนี่ย
พอดีว่าเราอ่านหนังสือดึกไปหน่อยไม่มีอะไรหรอก
เอานักเรียนเอาการบ้านขึ้นมาส่ง เอ๊ะพันธวัฒน์เธอไม่มีมาส่งเหรอ
ลืมทำครับขอโทษครับ
ช่วงนี้เธอทำตัวแปลกๆไปนะ เอาเอามาส่งที่ห้องครูด้วย
ครับ
ไปเลย
ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ นายบอกว่าอ่านหนังสือดึกไงทำไมไม่ส่งการบ้านล่ะ
เออไม่มีอะไรหรอก ไปละ
เป็นไงของที่ได้ไป
แม่งของแม่งโคตรดีเลยว่ะซื้อไหนวะ
เรียบ้านละเอียดมันไหลกูฝากกูก็ได้ แล้วปั๊มที่ได้แล้ววะสูตรไอ้มันเข้าแล้ว
ใครบอกว่าจะเข้าวะ
Run.
นี่ก็ติดบุหรี่ใช่ไหมบางคาบก็ชอบทำงานอีก
เออแล้วจะทำไมวะ
ก็รู้อยู่ว่ามันไม่ดีอ่ะ
ยุ่งอ่ะคนกำลังเครียดอยู่
ก็มันมีอีกตั้งหลายวิธีให้มันหายเครียดปะ
ไปละ เบื่อเว้ย
เฮ้ยดูเรียนปะ
ไปดิ
ไป
ไป
นี่ นักเรียนจะไปไหนกันหนีเรียนใช่ไหม ไปเจอฉันที่ห้องพักครูด้วย ฉันจะโทรหาผู้ปกครองของพวกเธอทุกคนเลย คราวหลังอย่าทำอีกล่ะ
แม่สวัสดีครับ
ครูโทรมาฟ้องแม่หมดแล้วนะทำไมทำตัวแบบนี้
ผมจะทำอะไรก็เรื่องของผมแม่ไม่ต้องมายุ่ง แม่ผมขอโทษแม่เป็นไรอ่ะ
แม่ป่วยมาได้สามวันแล้ว
แม่ผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจต่อไปผมจะทำตัวให้ดีขึ้น ผมขอโทษครับแม่ให้อภัยผมด้วย อิมทำข้อนี้ยังไงอะเราทำไม่เป็น
เฮ้ยนี่มันง่ายมากเลยนะ
เฮ้ยแกจะเก่งไปไหนวะเนี่ยกูตามไม่ทันเลยวะ
เอ้าแล้วดูที่แกทำสิไปคบกับพวกนั้นอีก
กูขอโทษกูไม่ตั้งใจเปล่าวะ
ฉันนี่สงสารแม่แกจริงๆเลยนะดีมากที่กลับตัวกลับใจได้คราวหลังคิดอะไรก็ให้ฉันช่วยยิ่งเรื่องเรียนเนี่ยง่ายๆเลย
เออนากูสำนึกแล้วสอนการบ้านกูต่อเถอะ